สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรายงานและคู่มือหมายเลข หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับท่อที่ใช้ในงานส่งหรือระบายน้ำนะ งาน pipeline นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องแยก pipeline กับ piping ออกจากกัน งาน pipeline เนี่ยอาจจะอยู่ในขอบข่ายของวิศวกรรมโยธานะฮะ ในขณะที่ piping จะเป็นของทางวิศวกรรมวิศวกรรมเครื่องกล ตัว pipeline ถ้าผมแปลเป็นภาษาไทยก็อาจจะเป็นงานก่อสร้างวางท่อนะครับ ตัวเอกสารเนี่ยเป็นของทางสมาคมวิศวกรรมโยธาของอเมริกาครับ เอ เอส ซี อี แล้วก็อยู่เป็นของทางสถาบันสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรน้ำนะรวบรวมโดยมิสเตอร์โรเจอร์ครับสำหรับท่อทั้งหมดที่จะถูกพูดถึงนะก็จะปรากฏตามรายการฝั่งซ้ายมือเป็นท่อที่ส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยนะฮะท่อคอนกรีตท่อเหล็กเหนียวท่อเหล็กหล่อเหนียวท่อ พี วี ซี นะครับ ตัวล่างๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่อย่าง พี อี Profile พี วี ซี Profile นะหรือท่อลูกฟูก พี อี Fiberglass หรือว่าจะเป็นลูกฟูกเหล็กสำหรับท่อที่ได้แจ้งก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยจะพูดรายละเอียด ยี่สิบ หัวข้อนะครับอย่างเช่นว่าถ้าพูดถึงท่อ พี วี ซี อยู่เนี่ยก็จะมีรายละเอียดว่าใช้ข้อกำหนดมาตรฐานการผลิตอะไรนะมีขนาดเท่าไหร่ให้เลือกได้บ้างความยาวแต่ละท่อนเป็นยังไงแรงดันที่รับได้นะการป้องกันการต่อการซ่อมอัตรารั่วที่ยอมได้ข้อควรระวังอายุนะครับแต่ผมจะพูดโดยย่อนะเพราะว่าตัวเอกสารนี้ตอนที่ผมอ่านเนี่ยไม่ได้เจตนาจะทำคลิปนะครับเพียงแค่ว่าจะอ่านแล้วมันเป็นเอกสารที่ดีก็ว่าจะแปลแล้วก็แชร์ในกลุ่มคนรู้จักนะครับเพื่อได้พูดคุยกันต่อไปในอนาคตทีนี้พอแปลลงมาแล้วเนี่ยสุดท้ายน่าจะแปลไม่เก่งนะฮะก็ไม่มีใครไม่ค่อยมีคนอ่านนะครับก็เลยมีผู้ใหญ่แนะนำว่าทำคลิปน่าจะดีกว่ามันจะได้พูดคุยกันในวงกว้างครับก็เป็นที่มาของคลิปตัวนี้แล้วก็รายละเอียดที่อาจจะไม่ละเอียดมากแต่ก็จะสรุปย่อๆให้ฟังครับท่อประเภทแรกนะครับท่อคอนกรีตนะฮะมี list รายการแสดงเห็นด้านล่างนะฮะมันมีหลายตัวมากอาจจะไม่ไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะครับก็จะแนะนำทีละตัวนะฮะท่อคอนกรีตประเภทแรกนะฮะเป็นท่อแบบหล่อในที่นะฮะเหตุผลที่ต้องใช้แบบนี้ก็คือมันเป็นท่อในยุคที่การเดินทางใช้รถม้านะครับไม่ไม่มีเครื่องจักรหนักหรือรถรถบรรทุกนะครับโดยปกติทุกวันนี้ท่อมันทำที่โรงงานใช่ไหมครับแล้วก็ขนขึ้นรถบรรทุกอะไรไปแต่สมัยก่อนเนี่ยมันทำอย่างนั้นกับรถม้าไม่ได้นะครับเราก็เลยต้องไปทำแบบที่หน้างานแล้วก็ขนทรายขนหินอะไรไปผสมแล้วก็เทแบบที่นั่นนะครับ ท่อประเภทนี้เนี่ยมีขนาดตั้งแต่ท่อ สามร้อย มิลถึง สาม เมตรเลยนะครับ แล้วก็รับแรงดันได้ถึงประมาณ สี่จุดห้า เมตรนะครับ ท่อคอนกรีตตัวถัดมานะฮะเป็นท่อ Precast นะครับ ก็คือผลิตที่โรงงานและมีการหล่อก่อนที่จะนำไปติดตั้งครับ ก็แต่ท่อคอนกรีตพวกนี้ไม่ได้เสริมกำลังนะครับ ก็จะทำให้รับแรงดันแรงดันน้ำได้ต่ำก็ประมาณที่ประมาณ เจ็ดจุดหก เมตรน้ำแค่นั้นเอง ต่อไปก็จะเป็นท่อคอนกรีตที่มีการเสริมกำลังนะครับ เนื่องจากคุณสมบัติของคอนกรีตที่รับแรงดึงได้น้อยนะครับ เมื่อเทียบกับแรงอัด และทีนี้ถ้าเราเอาท่อพวกนี้มารับแรงดันน้ำนะ ที่จะคอยที่แรงดันน้ำเนี่ยพยายามดันท่อให้ฉีกออกจากกันเนี่ย มันก็เลยรับแรงดันได้ที่ไม่สูงไม่สูงเท่าไหร่นะครับ และตัวเนื้อคอนกรีตเองเนี่ยความทึบน้ำเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับกำลังคอนกรีตด้วย มันจะต่างจากพวกท่อพลาสติกหรือท่อเหล็กนะฮะที่มันทึบน้ำด้วยวัสดุของมันเองอยู่แล้วนะครับ นี้นักวิทยาศาสตร์ก็เสริมกำลังคอนกรีตนะฮะที่นิยมก็จะเป็นเสริมเหล็กเส้นเหมือนโครงสร้างอาคารที่ที่เราใช้อยู่นะครับ ก็จะเป็นท่อตัวบรรทัดบนนะฮะ Reinforced Concrete Pipe นะฮะตรงรอยต่อเนี่ยก็จะไปเป็นวงแหวนเหล็กนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อกันได้ พอแต่มันก็ยังรั่วอยู่ดีต่อต่อให้เสริมเหล็กนะฮะมันก็จะมีการขยับตัวของตัวคอนกรีตเวลาเกิดแรงดันนะครับ น้ำก็ซึมออกมาได้ ยุคถัดมาก็เลยต้องเพิ่มเป็น Reinforced Concrete Cylinder Pipe ก็คือว่าเป็นเหมือนท่อเหล็กซ้อนอยู่ข้างในเลย แล้วค่อยเอาคอนกรีตหล่ออีกทีหนึ่งนะครับ ตัวถัดมาเป็น Concrete Bar Wrap Cylinder Pipe นะฮะก็จะเป็นท่อเหล็กเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาเหล็กเส้นนะมาพันรอบท่อเหล็กอีกทีหนึ่งแล้วค่อยเทคอนกรีตหล่อหุ้มเป็นท่อคอนกรีตก็จะเป็นซ้อนเพิ่มเข้าไปอีก เพื่อรับแรงดันที่มากขึ้นไปขั้นหนึ่งครับ ตัวสุดท้ายนะครับ Pre-stressed Concrete Pipe ก็เหมือนท่อคอนกรีตเสริมกำลังที่ผ่านมา จากที่เราฝังท่อท่อเหล็กขึ้นมาก่อนใช่ไหมแล้วเอาเหล็กเส้นพันเนี่ยเหล็กเส้นที่พันเนี่ยมีการดึงด้วยมีการดึงเพื่อให้เกิดแรงในตอนท้าย ที่จะไปบีบรัดท่อไว้ทำให้มันรับแรงดันน้ำได้มากที่สุดนะแล้วก็ไม่รั่วซึมด้วย จะเป็นรูปเหมือนทางขวามือล่างนะครับ ก็จะมีปลอกเหล็ก มีเหล็กเส้นพัน ถ้ามีแรงดึงด้วยก็จะเป็นลักษณะของ prestressed แล้วก็มีคอนกรีตปิดนะครับ และ Pre-stressed Concrete Pipe ยังจะแบ่งได้อีกสองประเภทย่อยนะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งรูปทางขวามือนะฮะ ตัวท่อเหล็กเนี่ยจะอยู่ภายใน ถ้ามีน้ำไหลน้ำก็จะสัมผัสตัวผิวเหล็กครับ แบบที่สองก็คือจะฝังท่อเหล็ก จะอยู่ตรงช่วงกลาง ถ้าน้ำไหลในท่อเนี่ยน้ำจะสัมผัสคอนกรีตไม่ได้สัมผัสเหล็กนะครับ ก็จะมีวัตถุประสงค์ต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกของท่อคอนกรีตนะครับ คือข้อกำหนดและมาตรฐานการผลิต จะใช้ข้อกำหนดและมาตรฐานจาก สาม สมาคมหลักๆนะฮะ ก็ เอ ซี ไอ เอ ก็สมาคมคอนกรีตของอเมริกาเขานะครับ แล้วก็ เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ อันนี้ก็เป็นทางด้านการประปาของอเมริกา แล้วก็ เอ เอส ที เอ็ม ที่จะเป็นทางด้านการทดสอบ ก็จะมีรหัสโค้ดตามที่เห็นในภาพเลยนะฮะ สำหรับขนาด diameter ท่อ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางท่อที่มีขายนะครับ ถ้าเป็น Precast Concrete เนี่ยก็ที่ใช้ในงานส่งน้ำหรือระบาย ก็จะเริ่มตั้งแต่ท่อ สี่ นิ้วหรือท่อ ร้อย มิลนะฮะ ท่อร้อย แต่ถ้าเป็นในส่วนของท่ออื่นๆ อย่างท่อที่ฝังปลอกปลอกเหล็กนี่นะครับ ก็ผลิตที่ไซส์ขนาดตั้งแต่ หก เมตรนะครับ แต่ถ้าเอาตามมาตรฐาน เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ ซี สามร้อย นะฮะ หรือ ซี สามศูนย์สอง เนี่ย ไปมันก็จะใหญ่สุดแค่ประมาณ สามจุดหก เมตรแค่นั้นเอง ความยาวท่อคอนกรีตแต่ละท่อนเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ถึง สิบสอง เมตร อย่างในงานการเกษตรหรือการระบายน้ำเนี่ยตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งหนึ่งแปด นะฮะ ก็จะให้อยู่ในช่วงแต่ละท่อนความยาวเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า เซนถึงเมตรยี่สิบนะฮะ ขึ้นอยู่กับขนาดของท่อด้วย หัวข้อที่สี่นะครับ แรงดันน้ำที่รับได้แล้วก็ส่วนเผื่อของความปลอดภัย เรื่องแรงดันเนี่ยต้องทำความเข้าใจถึงหน่วยกันก่อนนะ จะได้ไม่งง ว่าแรงดันที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็คือหน่วยแรง คือแรงที่กระทำต่อพื้นที่ที่ถูกกระทำนะครับ โดยทางเครื่องกลเนี่ยงานไพปิ้งนะจะใช้หน่วยเป็น พี เอส ไอ ก็คือปอนด์ต่อตารางนิ้วนะว่ามีแรงกี่ปอนด์ที่วางลงบนพื้นที่หนึ่งตารางนิ้วนั่นคือ พี เอส ไอ นะครับ ถ้ามาทางงาน pipeline ที่เป็นงานของโยธาเนี่ยจริงๆโยธาเองก็จะใช้พวกหน่วยแรงเป็นลักษณะของ เค ซี ก็คือกิโลกรัม force ต่อหนึ่งตารางเซนติเมตรนะฮะก็คือในหนึ่งตารางเซนติเมตรเนี่ยมีน้ำหนัก ลงไปกี่กิโลกรัมกิโลกรัม force นะไม่ใช่กิโลกรัม mass นะ แล้วทีนี้ทำไมสุดท้ายมันกลายเป็นว่าเราคุยกันเป็นเมตรน้ำเพราะว่าในงานของโยธาที่ลงไปด้านน้ำเนี่ย เราใช้หน่วยเมตรน้ำเนี่ยมันจะทำให้เห็นภาพและเข้าใจได้ง่ายนะครับว่าเนี่ยน้ำสูงหนึ่งเมตรสองเมตรท่วมหัวคนแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ หน่วยเมตรน้ำเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า สมมติว่าแรงดันน้ำสองเมตรน้ำก็เปรียบเทียบเท่ากับ ก้อนน้ำที่มีความกว้างเมตร ยาวเมตรแต่สูงขึ้นไปสองเมตรนะครับ ก็คือ สองตัน ต่อตารางเมตรก็คือสองเมตรน้ำนะครับแต่ถ้าเราไปดูเป็นงาน piping เนี่ยหน่วยน้ำหนักของของเหลวมันเปลี่ยนไปใช่ไหมถ้าขนส่งน้ำมันขนส่งแก๊สเนี่ยงั้นถ้าเขาไม่ใช้เมตรน้ำมันก็จะอาจจะงงได้งั้นงานประปาเลยใช้เมตรน้ำเพื่อความเข้าใจที่ง่ายที่สุด ท่อคอนกรีตที่ไม่เสริมกำลังนะครับ ก็จะรับแรงดันน้ำได้ตั้งแต่ศูนย์ถึง เก้าเมตรน้ำนะฮะศูนย์นี่หมายความว่าปล่อยไหลอิสระเหมือนท่อระบายน้ำที่อยู่หน้าบ้านทั่วไปนะฮะ แล้วก็ Factor of Safety ส่วนเผื่อความปลอดภัยนะฮะตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี ห้าศูนย์ห้า นะฮะก็ ให้ใช้ Factor of Safety ตามเนื้อคอนกรีตที่ผลิตเลยท่อคอนกรีตเสริมกำลังนะครับที่ผลิตตามมาตรฐาน เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ ซี สามศูนย์สอง เนี่ย จะรับแรงดันน้ำสูงสุดได้ที่ประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ ในขณะที่ท่อที่ผลิตตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี สามหกหนึ่ง ก็ ระบุที่ สี่สิบ เมตรเหมือนกัน โดยกำหนดให้ส่วนเผื่อความปลอดภัยเนี่ย อ้างอิงตาม คอนกรีตและก็เหล็กเสริมครับ ไปท่อ Reinforced Concrete Cylinder Pipe นะฮะ ท่อเสริมกำลังที่มีท่อปลอกเหล็กซ่อนอยู่ด้วย การรับแรงดันภายในเนี่ยก็มีหลายปัจจัยนะฮะทั้งความหนาคอนกรีตกำลังคอนกรีตและความหนาเหล็ก เพราะฉะนั้นแรงดันที่รับได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบเลย ท่อสองตัวสุดท้ายนะคอนกรีต bar web กับ prestressed นะฮะ ท่อสองประเภทนี้ใช้ในงานที่แรงดันสูงมากครับ ก็เริ่มตั้งแต่แรงดันประมาณ สองร้อยแปดสิบ เมตรน้ำขึ้นไปถึงจะใช้ท่อสองประเภทนี้นะครับ มีความแตกต่างตรงที่ตัว bar web cylinder pipe เนี่ยจะมี factor of safety ที่ แนะนำไว้ที่สอง มีค่าเท่ากับสองนะฮะ ในขณะที่ตัวท่อ prestressed เนี่ยก็ factor of safety จะขึ้นอยู่กับ เหล็กกับเนื้อคอนกรีตที่ผลิต หัวข้อที่ห้า ความสามารถรับแรงภายนอก ตามทฤษฎีการออกแบบท่อนะครับ ท่อคอนกรีตก็มักจะถูกจัดอยู่ในส่วนของ rigid pipe หรือท่อแข็งนะครับ ซึ่งแนวคิดของท่อแข็งนี้ก็คือว่า แรงที่กระทำต่อท่อนะครับ จะถูกถ่าย ต่อไปสู่ฐานที่รองรับท่ออยู่ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างท่อหรือท้องท่อก็ตาม แต่คู่มือ เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ เอ็ม เก้า นะครับ ก็แนะนำว่าสำหรับในกรณีท่อ Bar Wrap Concrete Snyder Pipe เนี่ย ถือซะว่าเป็นท่อกึ่งแข็งนะฮะ ก็คือ Semi Rigid เพราะว่าท่อประเภทนี้เนี่ยมีการขยับตัวได้เล็กน้อยนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลต่อการรับแรงกระทำจากภายนอก ที่จากเดิมจะถ่ายต่อไปให้ support ที่อยู่ด้านรอบท่อนะ คราวนี้ก็จะกลายเป็นว่าความสามารถในการรับแรงภายนอกเนี่ยก็จะต้องคิดในส่วนของตัวท่อเข้าไปด้วย ความลึกหลังท่อสำหรับท่อคอนกรีตก็มีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า เมตร ถึง สามสิบ เมตรนะครับ คือลึกระดับ สามสิบ เมตรเนี่ยก็จะเป็นท่อคอนกรีตเสริมเสริมกำลังที่มีความหนาค่อนข้างมากนะครับ หัวข้อที่ หก รายละเอียดวัสดุท่อนะครับ สำหรับท่อที่เป็นท่อคอนกรีตไม่เสริมกำลังนี่ก็น่าจะพบเห็นทั่วไปก็คือมีปูนนะครับ แล้วก็ทรายน้ำผสมกันนะมีหินอะไรประมาณนั้น ถ้าเป็น reinforce เสริมกำลังด้วยก็จะมีเหล็กเส้นนะฮะ หรือว่าจะมีปลอกเหล็กหรือท่อเหล็ก หัวข้อที่ เจ็ด นะครับ Coating and Lining การป้องกันภายในและภายนอก สำหรับท่อคอนกรีตที่นำไปใช้ในระบายน้ำเสียนะครับ ก็อาจจะมีการป้องกันภายในด้วยสารจำพวก พี วี ซี Epoxy หรือพวกยางครับ แล้วก็การป้องกันภายนอก Coating เนี่ยตามมาตรฐานก็ให้ดูที่ เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ เอ็ม เก้า นะครับ ก็จะมีหัวข้อที่พูดถึง Corrosive Environment โดยเฉพาะนะฮะ หัวข้อที่ แปด นะครับ การต่อหรือรอยต่อนะฮะ จอย สำหรับรอยต่อเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุดของท่อนะครับ การต่อท่อที่ดีเนี่ยตรงบริเวณรอยต่อเนี่ยควรมีความยืดหยุ่น เพื่อให้ท่อเนี่ยสามารถขยับตัวตามความยาวท่อได้นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ หรือความชื้นความแห้งนะฮะที่จะส่งผลให้ท่อขยับตัวตามความยาวท่อนะครับ รวมทั้งความสามารถของรอยต่อที่ต้องขยับตัวในแนวดิ่งได้ด้วยนะฮะ ที่อาจจะเกิดจากการทรุดตัวของดินที่คอยรองรับบริเวณรอบท่ออยู่นะครับ และสำหรับรอยต่อที่อยู่ใกล้อุปกรณ์ท่ออย่างเช่นประตูน้ำหรือสามทางนะฮะ ก็จะต้องคำนึงถึงแรงดันของน้ำด้วยนะครับ จะต้องออกแบบท่อให้มีการยึดรั้งด้วย ลักษณะการต่อท่อคอนกรีตมีหลายวิธีนะครับ ก็ทีนี้ท่อคอนกรีตที่ใช้ในเมืองไทยอาจจะไม่อาจจะเห็นกันยากนะฮะ เพราะฉะนั้นชื่อรอยต่อบางประเภทก็อาจจะไม่มีการแปลเป็นภาษาไทย ถ้าจะมีใช้และเห็นกันทั่วไปก็จะเป็นการต่อแบบปากระฆังนะครับ แล้วก็จะมีแบบ tongue and groove ก็คือจะเป็นเหมือนบากและเซาะร่องนะครับ ให้มันเข้ากัน แล้วก็จะมีปากระฆังแบบเหล็กนะครับ บริเวณรอยต่อสำหรับงานที่ใช้แรงดันไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีพวกสารเคมีหรือสีเนี่ยทาเพื่อป้องกันการรั่วไหล แต่ถ้าในงานที่ใช้แรงดันสูง ก็จะมีวงแหวนยางนะครับ ช่วยป้องกันการรั่วซึม ซึ่งรายละเอียดรูปร่างหน้าตาของวงแหวนยางเนี่ยก็จะมีอธิบายอยู่ในเล่ม เอ ซี ไอ Concrete Pipe Handbook บทที่ ห้า สำหรับท่อคอนกรีตที่มีท่อเหล็กซ้อนอยู่นะครับ ก็จะมีวิธีทำให้รอยต่อนั้นมันมีการยึดรั้งนะ Rest Hand Joint ได้แก่ใช้เป็นการเชื่อมหน้าจานหรือก็ใช้แคมป์แบบแข็ง แล้วก็รวมทั้งมีแบบปากระฆัง ข้อที่ เก้า ข้อต่อหรือ fitting นะครับ เวลาทำโค้งในงานท่อคอนกรีตแรงดันต่ำนะฮะ ก็ใช้วิธีว่าท่อคอนกรีตสองท่อนเนี่ย เราต้องการจะทำมุมกันเท่าไหร่ ก็ทำการตัดบางส่วนนะฮะของแต่ละชิ้นท่อคอนกรีต และก็เอามาหมุนเข้าหากันให้ได้มุมที่ต้องการ เสร็จแล้วก็เทคอนกรีตหล่อให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าในงานแรงดันสูงนะฮะ จะต้องใช้ fitting เป็นเหล็กนะครับ โดยเหล็กพวกนี้ก็จะมีการทำผิวในและผิวนอกด้วยคอนกรีต mortar Tapping นะหรือการแบ่งท่อการแยกท่อ ก็จะมีคู่มือ เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ เอ็ม เก้า นะครับ ที่จะมีรายละเอียดขั้นตอนและคำอธิบาย ถึงวิธีการแบ่งท่ออยู่ สอง ประเภทนะฮะที่ใช้เป็นแบบที่ หนึ่ง ก็คือใช้เป็นแคมไปรัดท่อนะครับ และแบบที่ สอง ก็จะไปเชื่อมตรงบริเวณเหล็กเสริมของท่อ ตัวท่อที่แยกออกไปเนี่ยก็อาจจะมาเข้าด้วยวิธีหน้าจานหรือเป็นเกลียวก็ได้ครับดูภาพนิ่งมานานนะก็จะงงสำหรับท่อคอนกรีตที่เราไม่ค่อยได้พบเจอกันโดยปกตินะ ในคลิปที่เห็นตอนนี้เนี่ยจะเป็น Pre-Stressed Concrete Cylinder นะครับปาแบบไปด้วยก็คือจะเห็นปลอกเหล็กสีดำๆนะก็คือท่อเหล็กเส้นหนึ่ง แล้วก็มีลวดหรือเหล็กเส้นนะพันรอบนะครับ ทีนี้จะมาพาดูในส่วนของการแท็บแบบที่ว่าต่อตรงในส่วนของเหล็กเส้นนะฮะก็จะเป็นประเภทนี้การแบ่งท่อออกไป แล้วก็ถ้าจะดูแบบด้านหลังนะฮะรูปนี้ด้านหลังก็จะเป็นแบบแท็บแบบที่ใช้กันอยู่เป็นประจำก็คือเป็นแคมมารัดตัวท่อเลย หัวข้อที่ สิบเอ็ด Hydraulic Resistance Factor นะ ค่าความต้านทานด้านชลศาสตร์ ก็สูตรที่ใช้โดยส่วนใหญ่นิยมจะเป็นของ Hazen Williams นะครับ ในเอกสาร Concrete Pipe Handbook เนี่ยที่นำเสนอโดย American Concrete Pipe Association เอ ซี พี เอ แล้วก็ เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ Manual เอ็ม เก้า แนะนำให้ใช้ค่า C ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับสำหรับท่อคอนกรีตที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตร แล้วก็ถ้าเป็นท่อขนาด หนึ่งพันสามร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ค่า C ก็แนะนำให้ใช้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ สำหรับท่อที่มีขนาดมากกว่า สองพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรขึ้นไป แนะนำให้ใช้ค่า C factor ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนในเคสน้ำไหลไม่เต็มท่อนะครับ เหมือนงานระบายน้ำนะก็จะใช้ Manning Equation นะค่า N จะเป็นค่า N แทนค่า C factor นะเอกสาร เอ ซี พี เอ Concrete Pipe Handbook ระบุว่าจากการทดสอบในห้องแลบนะฮะท่อคอนกรีตก็จะมีค่า N value อยู่ที่ช่วง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะฮะแต่ถ้าจะนำไปใช้ในการออกแบบก็ให้ใช้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง หรือไม่ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม สำหรับงานท่อที่รับแรงดันนะครับ แล้วก็เอกสาร เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ เอ็ม เก้า แนะนำให้ใช้ค่า N value ตามความเร็วของน้ำนะฮะ ถ้าน้ำอยู่ที่ความเร็ว หนึ่ง เมตรต่อวินาทีก็ให้ใช้ค่า N ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ความเร็วน้ำที่ หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาทีให้ใช้ค่า N value ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ ข้อที่ สิบสอง ครับ Wave Speed หรือ Hydraulic Transient Study เนี่ยก็คือความเร็วคลื่น ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับ Water Hammer หรืออีกศัพท์หนึ่งก็ใช้คำว่า Surge นะครับ ในบทที่ สาม ของ เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ เอ็ม เก้า เนี่ย จะมีรายละเอียดของการคำนวณ Water Hammer ที่เกิดขึ้นนะ โดยระบุว่าค่า Wave Speed ที่ใช้ในการคำนวณเนี่ยของท่อคอนกรีตเนี่ยจะใช้อยู่ในช่วง เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เมตรต่อวินาที ข้อที่ สิบสาม อัตรารั่วที่ยอมได้ ก็มันขึ้นอยู่กับประเภทของท่อคอนกรีตนะครับว่ามีท่อปลอกเหล็กอยู่หรือเปล่า เสริมกำลังหรือไม่เสริมกำลังนะครับ แต่ที่ใช้กันหลักๆตามข้อกำหนด Manual เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ เอ็ม เก้า เนี่ยจะระบุไว้ที่ สองจุดสาม ลิตร ต่อ หนึ่ง มิลลิเมตรของเส้นผ่าศูนย์กลางท่อต่อ หนึ่ง กิโลเมตรของความยาวท่อต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นอัตรารั่วเมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึงมันก็อาจจะฟังดูงงนะ เพราะว่ามันมีต่อหลายซ้อนเหลือเกิน ผมก็จะยกตัวอย่างให้ว่าอย่างเคสที่แจ้งไปเนี่ยว่า สองจุดสาม ลิตรสำหรับท่อที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง มิลลิเมตรนะฮะ และก็ยาวแค่ หนึ่ง กิโลเมตร ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็คือรั่วได้ สองจุดสาม ลิตรครับ แล้วก็ตัวเลขแนะนำของ เอ็ม เก้า สำหรับท่อที่มีปลอกเหล็กนะครับ เขาจะแนะนำว่าอัตรารั่วก็จะลดลงจริงไหมครับเมื่อมีปลอกเหล็กซ่อนอยู่ เขายอมให้รั่วได้ที่ หนึ่ง ลิตร ต่อ หนึ่ง มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางท่อ หนึ่ง กิโลเมตร ความยาวท่อ และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หัวข้อที่ สิบสี่ Repair Method วิธีซ่อมนะครับ ในเคสของ Joint Failure หรือความเสียหายเกิดขึ้นบริเวณรอยต่อเนี่ย มันก็อาจจะเกิดจากการติดตั้งที่ไม่ถูกวิธีนะครับ หรือการทรุดตัวของดินบริเวณนั้น รวมทั้งมีน้ำหนักมากเกินกว่าที่ออกแบบไว้นะครับ ความเสียหายประเภทนี้เนี่ยจะต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนท่อท่อนนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเสียหายแบบรั่วเล็กน้อยในกรณีท่อที่แรงดันต่ำ ก็อาจจะใช้วิธีการใช้ปูนเกายิงไปบริเวณที่รอยต่อครับ การกัดกร่อนก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายสำหรับท่อคอนกรีตที่มีการเสริมปลอกเหล็กเข้าไปนะฮะ เนื่องจากการกัดกร่อนที่ทำให้เกิดสนิมเนี่ยมันจะลามไปถึงท่อปลอกแล้วก็เหล็กเส้นที่เสริมอยู่ในท่อคอนกรีตด้วย วิธีการซ่อมในกรณีนี้ก็เปลี่ยนท่อเหมือนกันนะ ในกรณีที่ท่อเกิดความเสียหายระหว่างดำเนินการก่อสร้างนะครับ ก็ถ้าเป็นท่อคอนกรีตที่ใช้ในงานแรงดันต่ำ สามารถใช้แคมป์ที่เป็นคอนกรีตมารัดได้เลยนะครับ ส่วนท่อคอนกรีตที่ใช้ในงานแรงดันสูงนะครับ ซึ่งก็จะต้องมีท่อปลอกเหล็กอยู่แล้วเนี่ย วิธีการซ่อมจะขึ้นอยู่กับขนาดของแผลที่เกิดขึ้นกับท่อปลอกเหล็กชิ้นนั้นนะครับ โดยถ้าเกิดมีแผลเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่า หนึ่ง เมตรเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนท่อทั้งท่อนเลย แต่ถ้าแผลเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางมันเล็กกว่า หนึ่ง เมตรเนี่ย ก็จะใช้วิธีว่าเอาแผ่นเหล็กมาแปะนะครับ แล้วก็เชื่อมปิดแผลบริเวณนั้น ส่วนเหล็กเสริมกำลังหรือลวดเสริมกำลังเนี่ยก็เชื่อมติดลงไปกับแผ่นเพจที่แปะเมื่อสักครู่นี้ หัวข้อที่ สิบห้า คุณภาพของน้ำ คุณภาพของน้ำเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายปัจจัยนะครับ ได้แก่ประเภทของดินบริเวณนั้น คุณภาพของน้ำใต้ดินที่อยู่บริเวณนั้น รวมทั้งคุณภาพของน้ำที่ใช้ในการขนส่งเองด้วยนะ ถ้าน้ำที่ใช้ในการขนส่งเนี่ยมีคลอไรด์และซัลเฟตสูง ก็จำเป็นจะต้องใช้ fly ash ผสมเข้าไปในคอนกรีตด้วย หรืออาจจะเปลี่ยนคอนกรีตเป็นประเภท type สอง หรือ type ห้า นะครับ ข้อที่ สิบหก Installation Backfill and Protective Requirement ก็รวมๆกันไปก็คือใช้คำว่าการติดตั้งแล้วกัน เพื่อให้ท่อเนี่ยมันใช้งานได้อย่างยาวนานและแข็งแรงนะฮะ นอกเหนือจากการออกแบบที่ถูกต้องแล้วเนี่ย มันก็ต้องมาคำนึงถึงคุณภาพของการก่อสร้างด้วย การควบคุมงานนะครับ ดินหน้างานนะครับที่จะใช้ในการขุดแล้วก็เป็นฐานรองรับท่อเนี่ยถ้ามันแข็งแรงไม่พอก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็การกบทรายวัสดุถมกลับนะผมขอใช้คำว่าวัสดุถมกลับแล้วกัน เพราะว่าคือบางทีมันไม่จำเป็นต้องเป็นทรายนะ ว่าเลือกได้ถูกต้องหรือเปล่า เลือกได้เหมาะสมไหมนะครับ Bedding angle นะครับหรือมุมรองรับท่อ ตามภาพเนี่ยมุมรองรับท่อจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แต่เนื่องจากท่อคอนกรีตออกแบบตามทฤษฎี rigid pipe นะครับ มุมก็จะใช้ที่ เก้าสิบ องศา ฐานรองรับที่เกิดจากมุมนี้ก็จะต้องใส่ใจเป็นพิเศษหน่อย ประเด็นเรื่องการยึดรั้ง Let's say requirement เนี่ยนะครับ ในงาน pipeline เนี่ยเราจะใช้ดินที่อยู่รอบท่อในการยึดรั้งท่อไว้ ซึ่งจะต่างจาก piping นะครับ แล้วถ้ายิ่งเป็นท่อที่ออกแบบตามแนวคิด flexible pipe เนี่ย ในส่วนนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะท่อคอนกรีตเองอย่างท่อคอนกรีต bar wrap cylinder pipe เนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในโซนของ flexible pipe ด้วยนะครับ การบดอัด พวกนี้ดินที่อยู่รอบๆท่อเนี่ยยิ่งบดอัดดีก็จะยิ่งเพิ่มการยึดรั้งให้ตัวท่อมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลสำคัญถึงความแข็งแรงนะฮะและการคงรูปวงกลมของตัวท่อในระยะยาวได้ดี หัวข้อที่ สิบเจ็ด Special Consideration นะข้อควรระวัง ท่อคอนกรีตที่อยู่ในดินที่มีสภาวะเปียกแห้งเปียกแห้งสลับไปเรื่อยๆนี่นะครับ มันจะเกิดคลอไรด์ไอออนได้ ซึ่งไอ้คลอไรด์ไอออนเนี้ยมันจะไปทำลายตัวท่อนะครับ บางครั้งถ้าสภาวะการนี้มันรุนแรงมากเนี่ย ก็อาจจะต้องติดตั้งฉนวนหรือทำ Cathodic Protection สิบแปด อายุการใช้งาน ท่อคอนกรีตที่ได้รับการติดตั้งอย่างเหมาะสมเนี่ย อายุการใช้งานเกิน หนึ่งร้อย ปีแน่นอนนะ แต่หน่วยงานอย่าง ยู เอส Army Corps of Engineers ก็แนะนำว่า Precast Concrete จะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ปี ท่อคอนกรีตถ้าพังเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกิดจากสนิมที่เกิดกับเหล็กเสริมนะฮะ สิบเก้า กลุ่มอุตสาหกรรม Industry Group and Committee ก็จะมี หนึ่ง American Concrete Pipe Association นะ สอง เอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ Standard Committee on Concrete Pressure Pipe แล้วก็ สาม American Concrete Pressure Pipe Association ยี่สิบ แหล่งอ้างอิงวัสดุ หัวข้อสุดท้ายแล้ว ก็จะมีจาก เอ ซี ไอ นะ American Concrete Institute ฮะ แล้วก็จะมี American Concrete Pipe Association เป็น Concrete Pipe Handbook นะ แล้วก็ที่เราจะคุ้นเคยจะเป็น American Water Works Association นะฮะ เอ็ม เก้า Concrete Pressure Pipe